ครับก็ต้องเรียนท่านสจพิสิทธิ์อินทสิทธิ์นะครับและคณะนะครับที่มาเป็นเกียรติกับทางนักกีฬานะครับในวันนี้ นะครับและต้องเรียนผู้จัด การแข่งขันกีฬานะครับของ หนองไร่ เกมนะครับในวันนี้นะการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ เอส เอ็ม เค หนองไร่ครับนะครับวันนี้ผมเองในฐานะผู้เป็นผู้บริหารของ องค์การบริหารมณฑลขี้เหล็กนะครับก็จะยินดีกับผู้ที่จัดการแข่งขัน นะครับวันนี้ก็ถือว่า ลูกหลานนักกีฬานะครับที่มาวันนี้ได้ข่าวว่าประมาณห้าสิบหกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาเยาวชนนะครับหรือว่าอายุสิบแปดปีนะครับวันนี้ก็ ขอให้นักกีฬาทั้ง ลูกหลานทุกท่านนะครับก็ เหตุผลที่จัดวันนี้ก็คือเป็นกีฬากระชับมิตรนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับแล้วก็กระชับมิตรระหว่างหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดวันนี้เปิดโอเพ่นนะครับ ฉะนั้นผมดูแล้วการแข่งขัน วันนี้ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่นักกีฬาใช้เวลาว่างมาฝึกซ้อมฟุตบอลนำแล้วมาแข่งขันหรือทำให้เราห่างไกลยาเสพติด นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับหวังว่าลูกหลานทุกท่านนักกีฬาทุกทีมนะครับให้เล่นกันแบบ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอันไหนที่หนัก ที่เราจะเข้าบอลนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรถือว่ากีฬากระชับมิตรนะครับเรามาแข่งขันกันเพื่อสนุกสนานกันแล้วกันนะครับไม่เป็นส่วนที่จะต้อง มีเหตุการณ์ที่เรา กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนี้ก็ขอให้นักกีฬาทั้ง ห้าสิบกว่าทีมจงเล่นกันอย่างมีความสุขแล้วก็มีการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อสร้างกระชับมิตรนะครับวันนี้ไม่ว่าจะท่านผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ที่ร่วมเป็นผู้จัดทุกท่านท่านสมาชิกของ องค์การบริหารตำบลนะครับ